คือมันมีเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องอะไรแหละคราวนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่แบบคนอยากรู้จริงๆนั่นก็คือการที่เนื้อคู่ของคนแต่ละวันสมมติว่าคนวันจันทร์มีแฟนเป็นคนวันจันทร์เป็นคนวันอังคารเนี่ยลักษณะมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเอาคอนเทนต์นี้ก่อนคือหลักก่อนคือคนวันจันทร์ถ้าสมมุติว่าคนวันจันทร์มีแฟนเป็นคนวันจันทร์ด้วยกันลักษณะมันจะออกมาเป็นยังไงครับเอาเรื่องที่ดีกัน
เรื่องดีก็คือต่างคนต่างเข้าใจกันเพราะว่าเกิดวันเดียวกันเนาะนิสัยก็จะคล้ายกัน มีความอ่อนไหวต่อกันนะแบบว่าต่างคนต่างเข้าใจกันนี่
ลักษณะของคนวันจันทร์ในเรื่องของความรักยังไงก็ได้ เป็นประมาณไหนครับ
เขาก็จะอ่อนไหวกับความรัก
คนวันจันทร์จะเป็นคนอ่อนไหวกับความรัก
เขาก็จะเซนซิทีฟหน่อย แต่เวลามีความรักต่างคนต่างมีความโรแมนติกสูงพอเวลาคบกันก็เลยจะมีแต่เรื่องเข้าใจกัน
มันก็ดีสิแสดงว่าคนวันจันทร์เจอคนวันจันทร์ก็จะมีแต่ความโรแมนติกใช่ไหมอันนี้ข้อดี
ใช่เขาก็จะมีแต่เรื่องโรแมนติกเซอร์ไพรส์กันไปกันมา
มีอะไรอีกไหมฮะนอกจากนั้น
ก็ ต่างคนต่างจะมีเรื่องที่ชอบส่วนตัวอย่างก็จะแชร์กันได้ง่ายมา
อ๋อ
เวลาแต่สมมติคนนี้ชอบหนังคนนี้ก็สามารถเข้ามาอยู่ในโลกของคนเกิดวันจันทร์เหมือนกัน
อ๋อ รวมถึงคนที่อีกคนหนึ่งที่เป็นคนวันจันทร์ชอบอะไรเราก็สามารถเข้าไปอยู่
สามารถเข้าไปอยู่ในโลก
ในโลก
ของเขาได้
แสดงว่าคนที่วันจันทร์กับวันจันทร์คบกันเนี่ยมันจะเกิดการเหมือนเบรนใส่กันใช่ไหมมารวมกัน
รวมกันกลายเป็นคนเดียวกัน
โอ้โหงี้ก็โรแมนติกเลย
ใช่ครับแต่ก็ยังมี
ยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงอยู่
ต้องระวังอยู่
อ่ะโอเค ในส่วนของข้อดีคนวันจันทร์ที่คบกันอยู่ถ้าดูอยู่นะครับเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยโอเคแล้วเรื่องความรักมันไม่มีดีตลอดถูกไหม
ก็จะมีด้านที่ต้องระวัง
ด้านที่ต้องระวังหรือว่าด้านที่ต้องปรับปรุงถ้าคนวันจันทร์กับคนวันจันทร์เจอกันเนี่ยมันจะมีเรื่องไหนที่มันแบบอาจจะต้องปรับกันบ้างครับ
ก็คนวันจันทร์พื้นฐานเขาก็จะเป็นคนเบื่อง่าย
อ่า
อย่างที่บอกว่าพอเข้าไปอยู่ในโลกของเขาอาจจะได้สักพักหนึ่ง
จ้ะ
ถ้าไม่ได้ชอบจริงๆหรือว่าไม่ได้อินจริงๆสักพักก็จะเบื่อแล้วก็อาจจะเป็นประเด็นทะเลาะกัน
อ๋อ อืมอืม
ทำอันนี้ครั้งแรกอาจจะฟินอยู่
อืมอืม
พอผ่านไปสักพักสมมติดูหนังไปบ่อยๆเข้าโรงหนังบ่อยๆเงี้ยช่วงแรกอาจจะโอเคเข้าไปอยู่ในโลกเขาได้
อืม
แต่พอถ้าไม่ได้ชอบตามเขาจริงๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มเบื่อละ
ก็คือต่างคนต่างเบื่อ
ใช่ครับของกันทีนี้อาจจะต้องบอกกันแต่แรกเลยว่าเราชอบอะไรคุณไม่ชอบก็คืออย่าบังคับเขาทำมันก็จะเป็นเรื่องที่ต้องระวัง
อืม อืม
มีเรื่องความขี้งอนต่างคนต่างขี้งอนทั้งคู่
เหมือนกันเพราะเป็นคนวันจันทร์เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับมันก็เลยอาจจะโดนนิสัยแย่ๆของแต่ละคนเนี่ยพอเวลามาชนก็จะคูณสองทั้งคู่
อืมดีก็ดีคูณสอง
เพราะว่า ดีคูณสองชอบ
แย่ก็แย่คูณสอง
ใช่ครับสามารถรวมกันได้
อ่า
แต่ว่าถ้ารวมกันแล้วไม่ชอบอีกฝ่ายก็จะเบื่อง่ายเลย
อ๋อ
ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องระวังก็ช่วงแรกๆอาจจะเข้ากันได้ง่ายง่ายหน่อย
ช่วงแรกอ่ะ
พออยู่กันไปปุ๊บ ถ้ามีเรื่องไม่ชอบอาจจะเก็บแล้วก็อาจจะทำให้เกิดทะเลาะกันในอนาคต
อืม
อันนี้ก็อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่า
อืม
เป็นคนที่มีความคิดเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย
อืม
เดือนนี้อาจจะชอบอย่างนี้
อืม
เดือนหน้าก็อาจจะเปลี่ยนความชอบไปแหละ
อืม
คนที่ตามเป็นฝ่ายตามก็อาจจะต้อง ปรับตัวให้เข้าอีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งเป็นนำอีกคนหนึ่งตามอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ฝ่ายตามก็อาจจะเบื่อง่ายหน่อยเพราะว่าต้องไปตามไปชอบตามไปชอบเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม อืมอันนี้คือคนวันจันทร์กับคนวันจันทร์
ก็มีข้อดีก็คือเข้ากันง่ายเพราะว่าต่างคนต่างเข้ากันได้ง่ายแต่พอเวลาเบื่อก็คือเบื่อง่ายทั้งคู่
อืม อืมถ้าสมมุติว่าต่างคนต่างชอบในเรื่องเดียวกันจริงๆอันเนี้ยก็คือจะไปกันได้ยาวเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพยายามจูนแบบพยายามจูนกันให้แบบให้กลายเป็นคนเดียวกันให้ได้ใช่ไหมคนวันจันทร์กับคนวันจันทร์
ถ้าวันจันทร์ปุ๊บก็พยายามเคลียร์กันแต่แรกเลย
อ่า
อันนี้ไม่ชอบนะก็
อืม
อาจจะฝืนทำบ่อยๆอาจจะเบื่อ
แล้วถ้าสมมติว่าวันจันทร์กับคนวันอังคารล่ะครับเอาวันจันทร์เป็นหลักนะข้อดีของคนวันจันทร์ที่คบกับคนวันอังคารจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าสมมติไปอยู่กับคนอังคารก็จะมีพลังฝั่งคนอังคารเนี่ยเขาจะมีพลังในการช่วยให้คนเสริมคนวันจันทร์เนี่ยเพราะว่าเป็นดาวคู่กันเขาจะเสริมกันทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเขาจะมีพลังทำด้วยกันตลอด
อืม อืม อื
มันก็จะส่งเสริมดวงกัน
ม อืมอืม
จันทร์อังคารถ้าสมมติเป็นแฟนกันเนี่ยก็จะเสริมดวงกันด้วย
เสริมกันใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
ก็ต่างฝ่ายต่างผลักดันกันก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องที่ต้องระวังก็มีแค่ต่างฝ่ายต่างทิฏฐิสูงทั้งคู่
อืม อ๋อเหรอ
เพราะเป็นดาวที่ใหญ่ทั้งคู่ทั้งอังคารทั้งจันทร์เนี่ย
อืม
ต่างคนต่างมีทิฏฐิก็ต้องอาจจะต้องลดลงมาหน่อยถ้าลดลงได้ปุ๊บก็ทุกอย่างดีหมด
อืม อืม โอเคก็คือแง่ดีก็คือเขาจะเสริมกันจันทร์ก็จะเสริมอังคารหรือว่าอังคารเสริมจันทร์ใช่ไหม
อังคารเสริม
อ๋อ
พอจันทร์เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆ
อ่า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 
แต่พออังคารไปปุ๊บก็เสริมจะไม่เหมือนคนเกิดจันทร์กับจันทร์จันทร์กับจันทร์ปุ๊บพอต่างคนต่างทำปุ๊บพอเบื่อก็เบื่องานทั้งคู่
อืม อ่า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 
แต่ว่าเนี่ยเขาจะไม่เบื่อเขาจะตามไปเรื่อยๆ
ข้อดีของคนวันจันทร์ที่มีคู่เป็นคนวันอังคารคือคนวันอังคารจะ support เสริมใช่ไหมฮะแต่ว่าข้อเสียก็คือทิฐิ
ทิฏฐิ
ว่ามีทั้งคู่
มีทั้งคู่
แล้วถ้าสมมติว่าคนวันจันทร์อยากจะส่งคลิปเนี้ยไปให้คนวันอังคารดูอะ
ก็ต้องพยายามบอกว่า
เออ
เราเสริมกันนะแต่ว่าถ้ามีทิฏฐิก็พยายามลดลงหน่อย
บอกคนวันอังคารว่าลดลงหน่อยนะ
บอกว่าลดลงหน่อยนะทิฏฐิของตัวเองอาจจะต้องปรับให้ลงหน่อยเราก็จะปรับฝั่งเราด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
ต่างคนต่างทิฏฐิสูงไม่ใช่ให้เขาปรับอย่างเดียวเราก็ต้องปรับของเราก่อน
อืมอืม อืม
แล้วค่อยไปบอกให้เขาปรับครับถ้าคนเกิดวันจันทร์ส่งให้เพื่อคู่ที่อังคารดูก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะปรับทั้งคู่
อืม ส่งให้แฟนดูอ่า
ส่งให้แฟนดูแล้วพยายามเข้าใจตัวเองก่อนว่าเราทิฏฐิเหมือนกันฝั่งเขาก็ทิฏฐิเหมือนกัน
อ่า
ก็อาจจะต้องปรับลงหน่อยปรับการทะเลาะกันก็อาจจะดับเขาเรียกอะไรเบาลง
อ่า อื
ครับเพราะอาจจะมีเสียงจากการทิฏฐิทะเลาะกัน
ม อืมสรุปก็คือข้อดีก็คือเสริมกันข้อเสียก็คือมีทิฐิทั้งคู่ถ้าลดลงได้ก็คือมีแต่ข้อดีละใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเป็นดวงเสริมกันอยู่แล้ว
ใครที่เป็นคนวันจันทร์วันอังคารคบกันอยู่ดูคลิปนี้จริงไม่จริงยังไงนะครับบอกด้วยนะครับต่อมาครับคือคนวันจันทร์ที่มีแฟนเป็นคนวันพุธจะเป็นยังไงครับ
แต่ถ้ามีแฟนเป็นคนก็เป็น สนุกสนานครับเพราะว่า
อืมอืม
ดวงทั้งคู่เนี่ยเขาเป็น สาย activity มันก็จะเสริมดวงกันเรื่องการ
อืม
มีกิจกรรมที่ทำเรื่อยๆชอบกิจกรรมแปลกใหม่ไปด้วย
ไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่คนเกิดวันจันทร์เขาจะชอบอะไรแปลกใหม่อยู่แล้วพุธก็เหมือนกันต่างคนต่างชอบที่กิจกรรมใหม่ๆก็ทำให้ชีวิตเนี่ย
อืมอืม
มีแต่เรื่องสนุกสนานเข้ามา
อืมคนวันจันทร์ที่มีแฟนเป็นคนวันพุธก็จะมีแต่ความสนุกสนานจะเขาเรียกว่าอะไรจะมี activity ใช่ไหมฮะจะมีกิจกรรมร่วมกันเยอะใช่ไม่ใช่บอกด้วยนะครับอันนี้วันพุธที่พูดถึงก็คือทั้งพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนใช่ไหมครับ
พุธกลางวันกลางคืนก็จะถ้าเรื่องความรักกับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะเหมือนกันเลย
คนวันจันทร์เนี่ยจะเหมือนกัน อืมอืมอืม
ครับเหมือนกันเลย
คนวันจันทร์กับคนวันพุธเนี่ยมันมีเรื่องไหนที่มันจะต้องปรับไหมหรือว่ามีเรื่องไหนที่มันจะเป็นเรื่องร้ายๆไหมครับ
เรื่องที่ต้องระวังก็คือจะมีความวอกแวกเข้ามา
อืมอืม
ก็จะเชื่อมกันไม่สนิท
อ๋อ อ่า
เวลาคบกันเนี่ยก็จะมีวอกแวกทั้งคู่
หรอต่างคนต่างเป็นคน
ก็ต้องใช่ต่างวอกแวกจะไม่
อ่าอ่า
จะคบกันแบบไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
สนิทเท่าไหร่เนี่ย
หมายถึงว่าใช่ครับก็อาจจะมีถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยอาจจะหวั่นไหวได้ง่าย
ทั้งคู่เลยคนวันจันทร์ก็เป็นคนที่หวั่นไหวพุธก็หวั่นไหว
ใช่ครับทั้งคู่ใช่ ใช่ครับ รู้หวั่นไหวก็ต้องระวังเรื่อง มือที่สามถ้าพุธกับจันทร์เป็นแฟนกัน
อืม อืม
ก็มีถ้ามือที่สามเข้ามาก่อกวนเนี่ยอาจจะมีหวั่นไหวทั้งคู่
อืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องแก้คือต้องหนักแน่นทั้งคู่
หนักแน่นทั้งคู่ต้องอาจจะต้องคุยกันแต่แรกเพราะว่าถ้าเรารู้แล้วถ้าดูวิดีโอเนี่ยครับ
อืม อืม
เราอาจจะรู้ล่วงหน้าเลยว่า
อืม
พื้นดวงเราทั้งคู่เป็นอย่างนี้นะ
อืม
อนาคตเราก็ต้องหนักแน่นห้ามมีปัญหาเรื่องมือที่สามหรือใครเข้ามาจีบเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่าเรามีแฟนแล้วนะ
อืม อืม
หรือพยายามตัดตั้งแต่ ไฟตั้งแต่ต้นลมไม่งั้นก็จะเกิดการวอกแวกได้
อืม อืมหรือส่งคลิปนี้ไปให้แฟนของคุณที่เกิดวันพุธดู
ใช่ครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยเพราะว่า
อ่า อ๋อเหรอ
พุธเขาจะเก็บตัวอย่างที่บอก
อ่าอ่า
อย่างพื้นฐานของคนเกิดวันพุธ
อืม
เขาจะเก็บตัวเขาจะไม่ค่อยพูดมีอะไรเขาจะนิ่ง
อืม
ก็อาจจะทำให้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยไม่ค่อยเข้าหากันเพราะมันไม่สนิทแต่แรกไงว่ามันดวงทั้งคู่ไม่สนิทแต่แรกอาจจะต้องเพิ่มเวลาการคุยกันมากขึ้น
อ๋อ อ๋อหมายความว่าคนวันจันทร์กับคนวันพุธมันจะมีเหมือนมันจะมี
มีแกะ
ระยะอะไรบางอย่างใช่ไหมมีแก็บ
ใช่ ตึงกันไว้
อ่า
ครับไม่ให้สนิทเกินไปไม่เหมือนจันทร์กับอังคารที่หรือจันทร์กับจันทร์ที่แบบว่าสนิทเลย พอมันเป็นจันทร์กับพุธปุ๊บมันจะเริ่มมีระยะห่างขึ้นมาแล้วก็ต้องเพิ่มเวลาคุยกันมากขึ้น
อ๋อ อืม อืมหรือใช้เวลาตอนที่คุณทำ activity ด้วยกันนั่นแหละในการทำให้ gap ตรงนั้นมันแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่ทำให้ gap นั้นหายไปอยู่ใช่ไหม
ก็ต้องปรับพยายามปรับตัวเรื่อยๆใช่ทั้งคู่ครับถ้าใครปรับไปแล้วมันก็อาจจะหายไปตรงระยะห่างนี้ครับ
ทั้งคู่ อืม อืมอืม
แต่ก็จะเป็นพื้นดวงเฉยๆที่เขาจะพยายามสะท้อนกันออก
อืมอืม
ก็พยายามปรับนิดนึง
สรุปก็คือจันทร์กับพุธเนี่ยข้อดีก็คือจะมีกิจกรรมนะฮะมีพลังที่จะไปทำอะไรด้วยกันใช่ไหมแล้วก็มีความสุขกับกิจกรรมนั้นๆแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของแคปด้วยแล้วก็เรื่องของความวอกแวกด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีความวอกแวกอยู่
ใช่ครับมันจะมีช่องว่างอยู่ทำให้แบบจะมีมือที่สามที่
เข้ามาใน
เข้ามาทำให้หวั่นไหวได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกันให้ดี
ใช่ครับอาจจะต้องปรับ ด้วยการตัดไฟจากต้นลม
อืม
บอกไปเลยว่าชัดเจนไปเลยว่าเรามีแฟนแล้วหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
พยายามอย่าโปรยเสน่ห์เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเขาจะเป็นคนเสน่ห์แรง
มีอ่า
แต่พุธเนี่ยเขาจะเป็นคนเก็บตัว
อ่า
ก็จะทำให้ ไม่มีเวลาให้กันก็ห่างกันออก
อืมโอเคสำหรับคนที่เพิ่งคบกันก็คือดูคลิปนี้นะครับว่าจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่บอกนะครับ
ดูล่วงหน้าไว้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าอยู่ที่พื้นฐานของแต่ละคน
อืมอืม
บางคนอาจจะพื้นฐานที่เขาเลี้ยงดูมาอาจจะไม่เหมือนกับดวงอาจจะปรับนิสัยไม่เหมือนกันตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันอยู่ที่พื้นฐานด้วย
อืมอืมสำหรับคนที่คบกันนะฮะจันทร์กับพุธเนี่ยคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยตรงหรือไม่นะมาบอกนะครับส่วนคนที่กำลังคบกันนะครับรีบคุยกันนะไอ้เรื่องที่บอกว่ามันจะมีแคปตรงนี้รีบคุยกันเพื่ออะไรเพื่อให้มันไปได้กันได้ยาว
ครับ ไปด้วยกันได้ยาวครับไม่มีปัญหา
งั้นแล้วคนวันจันทร์ที่มีแฟนเป็นคนวันพฤหัสล่ะครับ
ก็จะอันนี้ก็จะเป็น feel ของความเคารพซึ่งกันและกัน
อ๋อเหรอ
เวลาคบกันก็จะแบบว่า เขาจะฟังคนพฤหัสพูดอะไรก็จะฟังคล้ายๆกับ
อ๋อ
feel ครู
อืม
พฤหัสก็จะเป็นครูของคนเกิดวันจันทร์นะครับแล้วก็
อืมอืม
มีความ คนวันจันทร์ก็จะนิ่งขึ้น
อ๋อถ้าคนวันจันทร์คบกับคนวันพฤหัสคนวันจันทร์จะนิ่งขึ้น
ครับมีความมั่นคงทางอารมณ์จะไม่อ่อนไหวง่าย
อ๋อ
เขาก็จะ ดูพอหลังจากคบคนพฤหัสปุ๊บก็จะเป็นเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อืมจริงไม่จริงจริงไม่จริงคนที่เกิดวันจันทร์บอกด้วยนะฮะ
ใช่ครับก็ ดูที่บริบทด้วยเพราะว่าถ้าคนเกิดพฤหัสยังวัยรุ่นอยู่อาจจะอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าระดับหนึ่งมีอายุระดับมีความ
อ๋อ
เขาเรียกอะไร
ผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตามนี้เลย
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อ
ถ้าเป็นพฤหัสเขาจะคุมวันจันทร์ได้
อันนี้คือข้อดีของการที่คนวันจันทร์มีแฟนเป็นคนวันพฤหัสเขาคนวันจันทร์จะนิ่งขึ้นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นโดยทันที
โดยทันที
แล้วถ้าสมมติว่า เราเรื่องที่ต้องระวังนะครับระหว่างคนวันจันทร์กับคนวันพฤหัส
ระหว่างก็คือ ไม่ค่อยแสดงความรักต่อกัน คนพฤหัสเพราะว่าเขา
เอออันนี้จริงนะผมก็ไม่ค่อยแสดงความรัก
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ขาดความโรแมนติกเพราะว่าคนพฤหัสเขาจะแบบ
ไม่ค่อยมีโรแมนติก
ใช่เขาก็ดูอาจจะดูจืดชืดไปเลย
ซึ่งคนวันจันทร์เป็นคนโรแมนติก
ใช่ครับเขาต้องการความโรแมนติกตลอด
อ่า อืม
พ อ ขาดตรงนี้ไปอาจจะทำให้หวั่นไหวฝั่งคนเกิดวันจันทร์อาจจะหวั่น
อ๋อคนวันจันทร์เป็นคนโรแมนติกแล้วก็ต้องการความโรแมนติกแต่ว่าคนวันพฤหัสไม่ค่อยโรแมนติก
เขาก็เลยอาจจะจืดชืด
มันก็เลยมีปัญหาตรงนี้หน่อย
อาจจะดูจืดชืดไปหน่อยหรือว่าไม่ได้แสดงความรักเขาไม่รักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลังจากคบไปช่วงแรกอาจจะ
อืม อืม
happy แต่พอผ่านไปสักพักอาจจะรู้สึกห่างเหินอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องปรับ
คนวันจันทร์แท็กคนวันพฤหัสเข้ามาฟังนะครับหลังจากนี้ไปคนวันพฤหัสฟังนะครับ
เขามาฟัง ต้องปรับตัว
ต้องทำยังไงครับต้องทำยังไงคน
ต้องเพิ่มเหตุการณ์โรแมนติกขึ้นครับอาจจะต้องเซอร์ไพรส์บ่อยขึ้นพาเที่ยวบ่อยขึ้นครับแล้วก็พยายามให้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยรู้สึกมีความสำคัญตัวเองมากขึ้นหน่อย
อ่าคนวันพฤหัสนะ อืมอืม อืมปรับความเป็นตัวเองให้เขาหน่อย
ก็ฝากคนพฤหัสด้วยเพราะว่าพฤหัสเขาก็จะโฟกัสเรื่องเรียนเรื่องงานเป็นหลัก
อ่า อ่า
ในชีวิตเขาเรื่องรักเนี่ยก็อยู่หลังๆสุด ก็ทำให้พฤหัสอาจจะหลุดโฟกัสคนเกิดวันจันทร์หน่อย
อ๋อ อื
เพราะว่าคนเกิดวันจันทร์อาจจะต้องการโรแมนติกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อเติมความรัก
ม อ่า ฟังนะครับคนวันพฤหัสฟังนะคนวันจันทร์ช่วยแล้วนะบอกให้แล้วนะ
แชร์ฝากแชร์ด้วยนะ
โอเคจริงไม่จริงนะครับบอกด้วยนะครับโอเค recap ก็คือจันทร์กับพฤหัสเนี่ยคนวันจันทร์ที่คบคนพฤหัสเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ต้องปรับก็คือคนวันพฤหัสเนี่ยต้องปรับเรื่องความโรแมนติกหรือว่ามาใส่ใจในเรื่องความรักของคนวันจันทร์หน่อยเพราะคนวันจันทร์ต้องการเรื่องพวกนี้คนวันจันทร์กับคนวันศุกร์ครับการคบกันจะเป็นยังไงครับ
วันจันทร์วันศุกร์ก็
ก็ดี
พอมาคบกันก็จะกลายเป็นติดหรูติดเที่ยวใช่จะได้จะกลืนความเป็นเบสของคนวันศุกร์เข้าไป
อ๋อเหรอหรอ หมายถึงคนวันจันทร์เนี่ยจะซึมซับความเป็นคนวันศุกร์เข้าไป
พอวันศุกร์เนี่ยเขาจะเป็นคน happy
อ่า
ชอบเที่ยวชอบกิจกรรม
อืม
พอมาวันจันทร์มาคบก็จะ คอยตามไปเลย
อ๋อเหรออ๋อเหรอไปทางศุกร์เลย
ไปทางศุกร์เลยก็จะพากันไปทางนั้นสนุกสนานไป
อ๋อ อ๋อก็แสดงว่าคนวันจันทร์จะไม่แข็ง แต่ว่าจะคอยตามคนวันศุกร์ได้
เพราะว่าเบสของดวงจันทร์คือวิ่งตามโลกอ้อมโลกใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ก็เบสของมนุษย์ก็ของคนเกิดวันจันทร์ก็จะเหมือนกันก็จะหมุนตามคอยตามดวงดาวใช่ใช่ใช่
อ๋อ มันตามสิ่งที่มันจะเข้ามาในชีวิตอืม
ทิ้งดึงดูดใช่ครับก็เลยจะคอยตามได้ง่าย
อืมอืมอืม
ต้องการการดูแลหน่อย
ซึ่งก็ดีก็ถือว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องดีก็คือจะทำให้คนวันจันทร์ชีวิตมีความสุขใช่ไหมครับเป็นยังไงฮะ
ก็คบกันก็จะ happy ราบรื่นมีสนุกมีกิจกรรมที่ต้องการ
happy อ่า
ทำอะไรก็ทำด้วยกันมีความสุข happy
จริงไหมคนวันจันทร์คบกับคนวันศุกร์ตอนนี้สิ่งที่ดีคือคุณกำลัง happy มีความสุขอยู่ถูกต้องไหมแล้วสิ่งที่ระวังที่ต้องระวังล่ะครับหาก
ระวังก็คือ
คบกัน
พอไปด้วยกันเนี่ยก็อาจจะเกิดความหลงความเขาเรียกอะไร ฟุ่มเฟือยเพราะมันก็จะไปตามกันไม่มีใครห้ามกัน
อ๋อ ไม่ห้ามกัน
ไม่ห้ามกันก็อาจจะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยแบบว่าหลงทางผิดง่ายหรือว่าอาจจะใช้จ่ายเกินตัวมีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม
ปัญหาเรื่องงานอะไรเข้ามาเพราะว่าไปโฟกัสเรื่องความสุขมากเกินไป
อืม อืมอืม อ๋อโอเคถ้างั้นใครที่ฟังคลิปนี้อยู่คนวันจันทร์ที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็คือพยายามเบรกคนวันศุกร์ใช่ไหม
เบรกคนวันศุกร์ไว้ใช่ครับก็บอกเบรกตัวเองก่อน
อ่า เบรกตัวเองก่อนว่าอย่าคอยเออ
<laughs> ว่าเราอย่าไปคอยตามเขาเยอะหรือว่าเราไปตามใจคนเกิดวันศุกร์เยอะ
เออเออ อืมอืม
อาจจะ พากันเสียทรัพย์หรือว่า เสียงานเสียการอะไรก็ได้
อ่าอ่าอ่าโอเค
แต่ ถ้าเรามั่นคงปุ๊บทั้งคู่ก็ไปด้วยกันได้เลย
อืม
สบายตลอดชีวิต
นะ โอเคไปแท็กคนวันศุกร์มาไปแท็กแฟนที่เกิดวันศุกร์มาแล้วฟังคนวันศุกร์ฟังนะฟังประโยคต่อไปนี้ ยังไงนะครับ
ต้องพยายามอย่าฟุ่มเฟือยเกินตัวนะครับพยายามเบรกกันถ้าวันจันทร์ห้ามอะไรก็ต้องฟัง
อย่าฟุ่มเฟือย เออ อืม อ่าวันจันทร์ห้ามฟังเขาด้วยนะครับเออ
ใช่ครับ ก็พยายามเบรกกันไว้ด้วยทั้งคู่
อ่า
ลดความต้องการตัวเองลง
อืม
ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
สรุปก็คือวันจันทร์ก็วันศุกร์เนี่ยมันก็จะมีความสุขแหละแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคืออย่ามีความสุขมากจนเกินไปเบรกด้วย
จนลืมงานจนลืมจนเสียอะไรประมาณนี้ไปครับ
อืมอืมก็มีประมาณนี้ใช่ไหมครับจันทร์กับศุกร์
ก็ ใช่ครับโฟกัสที่คู่ของเราไว้ก่อน
อืม
อย่าเพิ่งโฟกัสถึงกิจกรรมรอบตัว
อืม
ต้องใส่ใจคนเกิดวันจันทร์ด้วย
คนวันจันทร์ที่มีแฟนเป็นคนวันเสาร์ครับจะเป็นยังไงบ้าง
ก็จะอดทนเข้าใจกันเพราะว่าวันเสาร์เขาก็จะ
อ่า
ใส่ใจเป็นคนใส่ใจ
อืม
ก็จะ ใส่ใจช่วยเหลือกันได้ดีครับอันนี้ก็จะแบบดูแลกันดีได้
อืม หมายความว่าคนวันจันทร์ถ้ามีแฟนเป็นคนวันเสาร์เนี่ยจะถูกใส่ใจ
ใส่ใจวันเสาร์เขาจะดูแลคนเกิดวันจันทร์ดี
อ๋อ
เขาก็จะดูแลได้เข้าใจหัวอกคนเกิดวันจันทร์ง่าย
อ่าใช่หรือเปล่าบอกด้วย
ใช่ใช่ครับคนวันเสาร์เขาจะใส่ใจหน่อยเวลาคบใครเขาจะเอาใจเต็มร้อย
เราก็จะได้ความใส่ใจจากคนวันเสาร์มาใช่ไหมคนวันจันทร์ก็จะรู้สึกถูกใส่ใจ
ใช่ครับก็ตรงตามที่คนเกิดวันจันทร์ชอบ
แล้วก็ตรงกับสิ่งที่เขาชอบด้วย
คุณต้องโฟกัสเราเป็นหลักอะไรเงี้ยครับคนเกิดวันเสาร์ก็จะให้ได้
แล้วสิ่งที่ต้องระวังล่ะครับสำหรับคนวันจันทร์กับคนวันเสาร์เนี่ย
แต่ว่าวันจันทร์ก็ยังติด ชอบอะไรที่มันเป็นกิจกรรม
โอเคโอเคโอเคยังติดแบบอยากไปนู่นอยากไปนี่อยากทำกิจกรรม
พอมาคบวันเสาร์เนี่ยเขาก็จะบางทีอาจจะดูเคร่งเครียดไปคนเกิดวันเสาร์อาจจะเคร่งเครียดไปหน่อย
อืม
จริงจังชีวิตมากไปขาดความสนุกสนาน
อืม อ
อย่างเงี้ยอาจจะต้อืง
ม
เติมส่วนนี้หน่อย นอกนั้นก็จะดี
อืม โอเคก็คือคนวันเสาร์ดูแลได้แต่คนวันเสาร์เขามีความแบบเก็บตัวใช่ไหมมีความเก็บตัวไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อาจจะแบบอะไรที่พาไปแบบไร้สาระเขาอาจจะไม่ไปด้วยทำให้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยน้อยใจ
อ๋อ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคนวันจันทร์ครับไปแท็กคนวันเสาร์มาแล้วคนวันเสาร์ถ้าถูกแท็กมานะครับนี่ช็อตนี้ช็อตนี้ยังไงนะครับต้องปรับยังไงนะครับถ้าคุณมีแฟนเป็นคนวันจันทร์นะครับสิ่งที่คุณต้องปรับฟัง
ก็พยายามเพิ่มความ สนุกสนานให้เปย์คนวันจันทร์หน่อย
อ่า อืม
อะไรที่เขาชวนไปนู่นไปนี่แล้วก็พยายามออกไปตามเขาหน่อย
อย่ามัวแต่เก็บตัวนะฮะ
ใช่ใช่
recap ก็คือคนวันจันทร์คบกับคนวันเสาร์เนี่ยจะถูกดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีคนวันเสาร์มีข้อดีก็คือการดูแลเอาใจใส่ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่จะต้องปรับก็คือคนวันเสาร์เนี่ยอาจจะต้องปรับในเรื่องของการไปไหนมาไหนหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับคนวันจันทร์หน่อย
ไม่เครียดไปแต่วันจันทร์เนี่ยก็จะรู้สึกน้อยใจถ้าสมมติเราวันเสาร์เราโฟกัสตัวเองมากไป
อ่า อืม
หรือว่าเราโฟกัสบางอย่างเราก็หลุดโฟกัสคนเกิดวันจันทร์ไปเขาอาจจะน้อยใจ
อืม
ประมาณนี้
โอเคต่อมาครับคนวันจันทร์กับคนวันอาทิตย์ครับถ้าคนวันจันทร์กับคนวันอาทิตย์คบกันเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ เป็นฝ่ายเติมเต็มให้กัน
โอ้
เขาเติมพลังให้กันเพราะวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีพลังเยอะ
มีอำนาจมีพลังมี power
ใช่มีอำนาจมี power เวลา คบใครเนี่ยก็จะช่วยให้มีพลังงานสดใสเพราะว่าดวงจันทร์ต้องอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์
อ่า อืม
พอจับคู่กันปุ๊บก็ คนเกิดวันจันทร์จะมีพลังมีความรู้สึกสดชื่นเวลาอยู่ใกล้คนเกิดวันอาทิตย์
อ๋อมี energy เหรอมีพลังมีความสดชื่นมีความสดใสมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับคนเกิดวันอาทิตย์ ใช่ครับ สดใสครับมากขึ้นเพราะว่าต้องอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ตลอด
ด้วยความที่เขาเป็นคนวันอาทิตย์เท่านั้นเลยใช่ไหมครับคือคนวันอาทิตย์ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ครับ
แค่คบกันเนี่ยคนวันจันทร์ก็รู้สึกแบบสดชื่นแล้วใช่ไหม
สดชื่นครับเขาก็จะเป็นตามเบสดวง
อ๋อ จริงไหมจริงไหมคนวันจันทร์คบกับคนวันอาทิตย์รู้สึกสดชื่นหรือเปล่าตอนเนี้ย <laughs> จริงไม่จริงบอกด้วยนะครับโอเคอ่ะแล้วสิ่งที่ต้องระวังล่ะฮะ
ก็คือฝั่งวันอาทิตย์นะครับเขาจะเอาแต่ใจตัวเองไม่ค่อยยอมการขัดความยืดหยุ่น
อืม อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแบบว่า คนวันจันทร์อาจจะน้อยใจ เวลาคบไปปุ๊บฝั่งวันอาทิตย์อาจจะข่มดวงคนเกิดวันจันทร์อาจจะทำให้คนเกิดวันจันทร์รู้สึกน้อยใจนะครับ
อืม อ๋อ อืม
ไม่ค่อยใส่ใจอะไรเงี้ยเพราะว่าอาทิตย์เขาจะเอาตัวเองเป็นใหญ่
อืม อืม
อาจจะต้องแท็กคนเกิดวันอาทิตย์
อ่า
มาฟังหน่อยให้ปรับตัวเองลง
อ่า เดี๋ยว อันนี้เป็นภารกิจผมเอง คนวันจันทร์ครับถ้ามีแฟนเป็นคนวันอาทิตย์นะครับไปแท็กเขามาครับหรือไม่ก็แชร์ให้เขาดูครับแล้วคนวันอาทิตย์ครับหลังจากที่ถูกแท็กแล้วฮะฟังคำนี้นะฮะฟังประโยคนี้ คนวันอาทิตย์ครับถ้าคบกับคนวันจันทร์ต้องปรับยังไงนะครับ
ต้องพยายามลดความเป็นตัวเองลงนะพยายามเอาใจใส่คนเกิดวันจันทร์หน่อย
อ่า อืม
ไม่งั้นเขาจะน้อยใจหรือว่าเขาอาจจะหลุดจากเราไปนะครับเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าเราเอาตัวเองเป็นใหญ่ปุ๊บ
อืม
ก็จะมีปัญหาทะเลาะกันตลอด
อื
เพราะว่าวันอาทิตย์เขาจะมีความ
ม
เป็นตัวเองสูง
อืม
ถ้าคุณไม่ปรับตัวเองลง
อืม
ก็จะแผดเผาคนเกิดวันจันทร์ให้
อืม
หายไป
อ่า
ครับต้องระวัง
recap ก็คือคนวันจันทร์ถ้าคบกับคนวันอาทิตย์เนี่ยคือเขาจะมีความสดใสจะได้พลังงานความสดใสความสดใสมีพลังงานมีความสดชื่นใช่ไหมฮะแต่ว่าสิ่งที่ต้องปรับก็คือคนวันอาทิตย์ต้องปรับก็คือให้ลดความเป็นตัวเองลงเพราะว่าจะทำให้คนวันจันทร์น้อยใจ
น้อยใจครับอาจจะหลุดจากเราไปครับต้องระวังให้ดี
คนวันจันทร์ถ้าคบกับคนวันจันทร์นะครับจะเป็นยังไงนะฮะ
จันทร์กับจันทร์ก็กลมกลืนกัน
จะกลมกลืนแต่ต้องระวังเรื่องของความขี้เบื่อทั้งคู่
เบื่อทั้งคู่ว่าอยู่ไปสักพักอาจจะเบื่อง่ายทั้งคู่
คนวันจันทร์กับคนวันอังคารครับคบกันจะเป็นยังไง
วันจันทร์อังคารก็คบกันก็ต่างฝ่ายต่างพากันไปทำเสริมดวงกันเสริมกิจกรรมกันครับ
เสริมกัน อืม อืมอืมอืมที่ต้องปรับ
มันจะมีเรื่องทิฏฐิ
อ่า
ทั้งคู่ มีทิฏฐิทั้งคู่ก็ทำให้ทะเลาะกันบ่อย
แต่ว่าต้องลดทิฐิลง
ใช่ครับแล้วที่ตรงการไม่ยอมกันเนี่ยพยายามปรับให้หายไปให้ได้มันก็จะ happy
โอเคจันทร์กับพุธล่ะครับ
จันทร์กับพุธก็จะชอบทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือพอมันจะมีระยะห่างระหว่างสองคนเนี่ย
กิจกรรมร่วมกัน อ่า อืมอืม
ตลอดก็คืออาจจะมีที่มือที่สามเข้ามาก่อกวนต้องชัดเจนตั้งแต่แรกว่า
อืม อืม
เรามีแฟนแล้วนะหรือว่าพยายามกันมือที่สามออกไปจากเรา
จันทร์กับพฤหัสครับ
จันทร์พฤหัสก็ เป็นพอหลังจากคบกันก็จะมีความมั่นคงจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
จะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
วันจันทร์จะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คืออาจจะดูจืดชืดใช่ครับจืดชืดแล้วก็ไม่ค่อยแสดงความรักต่อกัน
ความโรแมนติก อืม จันทร์กับศุกร์
จันทร์กับศุกร์ก็ต่างฝ่ายต่างพากันเที่ยว
อืม
ทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
ขอให้ต่างกันไปหมด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือ
ต้องระวังก็คืออย่าหลงระเริงจนลืมสิ่งรอบตัวพวกงานพวกเงินอะไรเงี้ยอาจจะหมดไปได้เพราะว่าเราเที่ยวจนลืม
จันทร์กับเสาร์
จันทร์กับเสาร์ก็
ถูกใส่ใจ
จะใส่ใจครับคนเกิดวันจันทร์ครับแต่สิ่งที่ต้องระวังคือพยายามอย่าเหินห่างวันเสาร์ก็ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับวันจันทร์ให้ได้
อืม อืม
ต้องพยายามออกไปด้วยกันบ่อยๆจากอาทิตย์ก็จะได้รับพลังงานดีๆจากคนเกิดวันอาทิตย์นะครับคนเกิดวันจันทร์ถ้ามีคบกันปุ๊บก็จะได้พลังงานเข้าไป
โอเคสุดท้ายจันทร์กับอาทิตย์ครับ อืม อืม
แต่สิ่งที่ต้องระวังคือพยายามลดความเป็นตัวเองของคนเกิดวันอาทิตย์ลงหน่อย
หมายถึงคนวันอาทิตย์พยายามลดความเป็นตัวเอง
ใช่ใช่ใช่พยายามลดตัวเองลงเพื่อจะให้คนเกิดวันจันทร์ไม่น้อยใจ
โอเคแล้วถ้าสมมติว่า มีปัญหาเรื่องความรักที่แล้วเราอยากเสริมดวงเรื่องความรักหรือว่าแก้เคล็ดเรื่องความรักมันก็จะมีเรื่องของการ์ดสีกับบทสวดนะฮะสมมติว่าสัปดาห์นั้นคุณมีปัญหาเรื่องความรักคุณก็ดูว่าคนวันจันทร์นะคุณก็ดูว่าเฮ้ยคนวันจันทร์สีเรื่องความรักเป็นสีไหนครับ
จะเป็นตัวนี้สีเหลืองนี้
ก็คือถ้ามีปัญหาเรื่องความรักก็จะเป็นกาสีเหลืองซึ่งจะมีบทสวดที่จะทำให้ความรักนั้นมันกลับมาดีได้หรือว่าเสริมได้ใช่ไหมฮะหรือถ้าสมมติว่าอยากดูดวงตัวเองทุกวันว่าวันนี้จะเจออะไรบ้างเกี่ยวกับความรักนะครับก็มีไพ่สองสำรับนี้
ใช่ครับ รับนี้นะครับอันนี้เป็นไพ่แห่งความรัก
นะฮะ พระแม่อุมานะครับเสริมเรื่องความรัก
เรื่องนี้เลย ใช่ครับ
แต่ว่าดู
ดูได้แค่สองใช่ครับ
ได้ทุกเรื่องแต่ว่ามาเสริมเรื่องความรัก
ใช่ครับ
อันนี้พระแม่ลักษมี
ใช่ครับก็จะเป็นสำรับที่สองของเรามันก็จะมีเรื่อง
นะครับ
โชคลาภเงินทองเพิ่มเข้ามา
ก็คือทั้งสองสำรับเนี่ยดูได้ทั้งการงานการเงินสุขภาพความรักแต่ว่าถ้ามีสำรับพระแม่อุมาจะเสริมเรื่องความรักถ้ามีสำรับของพระแม่ลักษมีจะเสริมเรื่องโชคลาภนะฮะถ้าให้ดีก็คือมีทั้งสองสำรับนะครับแล้วก็เอาเลขทั้งหมดมารวมกันจะละเอียด
ก็จะมีทุกเรื่องสี่เรื่องนะครับดูได้หรือว่าคำถามว่าได้ไม่ได้นะครับก็จะมีตัวติ๊กถูกหรือว่ากากบาทเนี่ยแล้วก็มีวิธีแก้เดียวนั้นเลยนะครับ
ถ้าใครสนใจนะครับก็ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับความรักของคนวันจันทร์และคนวันต่อๆไปโอเคครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ